โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SnackGhost นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Knives Out เหมือนเดิมนะฮะและวันนี้ผมก็จะ พาทุกคนนะครับไป ดูแมปที่ใหญ่ที่สุดนะครับในเกม Knives Out นั่นเองนะฮะก็จะเป็นแมปFighting นะฮะ Fighting Field นะฮะก็เป็นโหมดที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับเป็น โหมดที่เหมาะสำหรับมือ sniper อะไรอย่างนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่นโหมดนี้แหละครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะโอเคครับผมก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวรอ โหลด อีก10 วินะครับผม โอเค เดี๋ยวดูจุดลงสักหน่อยโอ้โหแมปใหญ่มากครับผม เดี๋ยวไป ลงไหนดีเนี่ยไป รางรถไฟแล้วกันนะครับ สัก 1,000 เมตร ก็แบบนี้เป็นแมปที่ ค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่มากเลย ซึบ เอ้า มีคนมาลงกับเราด้วย ไปไหนแล้ววะโหยังอยู่ โอ้โหลงตรงนี้ไม่ค่อยดีเลย โอ้โหลูกซองเอาไปก่อนฮะ โอ้โห เอ้ยเร็วเร็วเร็วก่อนที่มันจะไปเก็บปืน ล้มแปลว่ายังมีอีก ไอตัวนั้นเป็นไรเนี่ย โอ้โหไม่ถึงฮะ ไปใกล้อีกนิดนึง ดูมันดิ เป็นอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> หลอนอะไรเนี่ยเอ้า <laughs> ฆ่าแม่ง <laughs> ซ้ำโอเค อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง โอเค3 คิวโหเริ่มมาก็3 คิวเลย ไม่ธรรมดานะเราอะ เอ้ยยังมีเสียงอยู่เลยเฮ้ย โอ๊ยอ้อ ไหนวะ โอ้โหเกือบตาย พันยาแบบ ถ้าตายนี้ไม่มีใครชุบเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยอย่าพึ่งเลย โอ้กระสุนก็จะหมด โอเค โอเค ยิงอะไรวะเนี่ย Nope. โอเค ทำไมมันถึงมาลงตรงนี้กันเยอะจังวะ ตอนนี้ก็เป็นหวัดนะครับ เสียงก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยนะ แต่ว่าอยากทำคลิปครับผมนะ ช่วงนี้แบบว่ามีไฟฮะ โหเมื่อกี้นี่อย่างตึงเลย บ้าไปแล้ว โหในกระเป๋าหมาด้วย <laughs> เจ๋งเลยครับแบบนี้แต่ว่าตอนนี้เราอยู่นอกวงแล้วเนี่ย ไป มี airdrop ลงอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปหารถแล้วก็ไป เก็บ airdrop กันดีกว่านะครับ เจอรถละ เอ๊ะ เหมือนเห็นคนเลย ไม่ใช่นะ หลอนไปเอง <laughs> รถตู้ฮะ รถปอเต็กตึง <laughs> โอเค ไป โอ้ ภาพ มันสบายตาดีนะครับ เอ้ย คันนี้เท่ว่ะ เอาคันนี้ดีกว่า โอ้โห โหแรงด้วยฮะ รถเปิดประทุนไง เกมนี้มีรถหลายแนวแล้วเกินนะครับ airdrop โอ้โห แจ๋วเลย โอ้โห เฮ้ย รถอะไรอ่ะ นี่รถอะไรเนี่ย โอ้ เสียงดีว่ะ ขับคันนี้ดีกว่านะ <laughs> เปลี่ยนไปเรื่อยเจอคันไหนก็เปลี่ยน ตรงนี้คืออะไรเนี่ย เอ้า เป็นภาษาจีนอีก เติมน้ำมันได้ด้วย เฮ้ย ไหนลองเติมสิ กด G อ่ะ เติมน้ำมัน เฮ้ย เฮ้ย ยิงมาจากไหนวะ คนแน่เลย เอ๊ะ แอบด้วย อ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวจะ โอ้โห อ่ะฮะ ออกเลยฮะ <laughs> ไม่ยอมให้ซ้ำ กดออกเกมไปเลยเอ้ยสไนเหรอเอาสไนดีไหมเนี่ยไม่เอาฮะเกมนี้ถ้า เป็นสไนนี้ถ้าไม่ใช่ AWM ผมมาเล่นเลยนะ เว้นแต่แบบ มัน ไม่มีอะไรจริงๆอ่ะถึงจะหยิบมาใช้ อ๋อธรรมชาติ นี่สิธรรมชาติ เห็นไหม ภาพสวยๆอ๋อมีสะพานตรงนู้นโอเค ไปขึ้นสะพานกันดีกว่าฮะ อ๋อ buggy เอา buggy ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ไหน โอ้ วิ่งไหม เฮ้ยเจอคนไหม โอ้โห มองไม่เห็นละ หายแล้วว่ะโอ้โห ตามอะตาม ไม่งั้นเสียกระสุนฟรี ขับรถชนแม่งเลย อ้อ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยวไหนวะ เอาเห็นแล้ว ล้มไป เฮ้ย อะไรวะ มองไม่เห็นอะ โดนบอดสอยตายแน่อ๋อเจอละ ซ้ำซ้ำซ้ำ อุ้ย โหดีเกิน ต้องกดย้ำๆนะครับอย่ากดค้าง ถ้ากดค้างก็จะดีดเป็นเจ้าเข้าไปเมื่อกี้นะฮะ <laughs> เมื่อกี้เรายิงรถไปเต็มๆเลยฮะ มันดีดไปโดนรถไม่รู้ยางแตกวะเนี่ย โอเคยังขับได้อยู่ฮะ บอทปะเนี่ย น่าจะบอทนะ โหรถไม่แรงนะฮะ จะชนไม่ตายด้วยโห ยิงรถเราเว้ย ตอนนี้ยังเหลืออีกตั้ง16 15ละ ตอนนี้เหลืออีก15นะครับผม โอ้ได้เกาะใหม่ละ บักกี้ เฮ้ย ผมเห็นว่ามันอยู่นอกวงกัน เอาแล้ว โอ้โห เฮ้ยลัดได้ตัวหนึ่ง โหเยอะเพียบเลย เหมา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 โอ้โห โอ้ย หมดเรียบร้อยอะ แม่โคตรดวงดีนะ มันไปอยู่นอกวงกันนะโห เราก็เหมาเลยฮะ สุดติ่งเชรดเชรดโอ้โห เช17 คิว โอ้โห อย่างเยอะ 17 คิวนะ damage 2,800 เล่นไป 20 นาทีเลยนะโห map มันค่อนข้างกว้างนะครับผม Blue Core ฮะ Blue Core ก็เอาไว้ แลก skin ปืนแลก skin รถได้นะครับผมนะ แลกเสื้อผ้าก็ได้แต่ว่า สะสมก็สะสมไปเรื่อยๆฮะมันก็เอาไปแลกได้ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะพาไปดูแบบ ที่กว้างที่สุดนะครับแล้วก็ ใหญ่ที่สุดในเกมแล้วนะครับแบบนี้นะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ก่อนจากไปนะฮะผมมีอัปเดตอย่างหนึ่งนะครับที่จะให้ทุกคนดูนะฮะก็คือเป็น กิจกรรมนะครับ ไม่ใช่กิจกรรมเหมือนเขากำลัง อัปเดตอยู่นะครับที่กำลังจะเข้ามาในไม่ช้านะก็เป็น Attank on Titan นะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมที่ผมไปเห็นใน เพจ ของเขามานะฮะ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะมีไหมนะฮะ ก็แต่ทางเพจเนี่ยเขาเอารูปเนี้ยขึ้นปกแล้ว ผมก็คิดว่าเออมาแน่เลยว่ะ Attack on Titan ก็คือเกมนี้ไม่ใช่ว่า ไม่ฮิตหรือว่าอะไรนะฮะ แต่ คนไทยเราไม่ค่อยเล่นกันนะครับผมนะ แต่เกมนี้ค่อนข้างฮิตมากเลยในญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเพจของเขาเนี่ย ก็มีผู้ติดตามตั้งล้านคน เป็นล้านคนเลยนะเว้ย เออ มันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ว่า เพจของเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ก็คือ ทางเขาจะฮิตมากกว่าเรานะฮะ เออ ฝั่งเราก็คงจะตามกระแสอย่างอื่นกันไปนะฮะ แต่ก็คิดว่านะครับ คิดว่ามาแน่นอนเลย Attack on Titan นะครับ ก็รอดูกันต่อไป ตอนนี้ก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรมากนะครับ อ่ะ พาไปดู map นะครับ map ที่กว้าง แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะสำหรับเสียงที่ค่อนข้างป่วยนะครับ อาจจะพูดไม่รู้เรื่องบ้างนะฮะ เสียงมันขึ้นจมูกครับผม ก็ ต้องขออภัยจริงๆ แต่ว่าอยากทำคลิปครับผมนะ ก็พอดีแบบมันมีไฟฮะ อะไรก็ต้านไม่อยู่ โอเคก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ ถ้าไม่รบกวนจนเกินไปนะ ก็ช่วยกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ
Home where the heart is.